ยูเครนรัสเซียเขายังทะเลาะอยู่ นะครับทยอยซื้อใช่ฮะผมก็มีเก็บฮะผมก็มีเก็บ นะครับ อย่าไปตั้งโจทย์ว่าจะเก็บ RMF ดีไหมอย่าไปตั้งโจทย์ว่าจะเก็บกองทุนดีไหม ถามหน่อยว่าคุณซื้อกองทุนอะไรและกองทุนของคุณนำไปลงทุนอะไร คุณตอบได้ถึงอันนี้หรือเปล่าผมจะชวนลูกเพจผมเนี่ยผมพูดคำนี้อะไรเดี๋ยวมันก็ด่าผมเลย เนอะเปิดดูได้นะฮะ นะเปิดดูได้นะครับอ่ะ ไหนๆมาก็วันนี้วันหนึ่งแล้วกันเนาะ เรามาดูไปด้วยกันเนาะ ทำไมจะดูไม่ได้ฮะผมก็จะชวน นะครับอ่ะ ดูกันทางนี้เลยนะ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับผมเข้าเว็บตรงกลางๆแล้วกันอย่างเว็บนี้คือ Morning Star Thailand นะฮะ เราเข้าไปปุ๊บเนี่ยฮะตรงนี้เห็นไหมตรงช่องเครื่องมือเนาะ นี่ฮะ เราดูได้อะครับเราเข้าไปดูเนี่ยฮะตัวช่วยค้นหากองทุน นะ ฮึบเห็นไหม ผลตอบแทนระยะยาวเราลองเปรียบเทียบแบบยาวๆดูนะครับว่ากองทุนไหนเก่ง นะครับกองทุนไหนทำผลตอบแทนดีใช่ไหมเราก็เข้าไปดูได้ นะครับแล้วเลือกผลตอบแทนย้อนหลัง5ปีแล้วกัน นะครับเห็นไหมฮะก็สูงดีนะ 18% เนาะนะเฉลี่ยย้อนหลังก็เยอะดีนะฮะ หรือถ้าดู1ปีย้อนหลังก็ได้เห็นไหม1ปีย้อนหลังก็แต่อย่าไปลงทุนตามนะผมยังไม่ได้ให้ไปลงทุนนะครับผมแค่บอกว่าไอ้คนที่บอกว่าไม่รู้จะไปดูตรงไหนให้ดูเห็นไหมฮะพวกกองทุนน้ำมันนะปีนี้มันจะโตขึ้นมาเยอะมากนะครับแต่อะไรที่โตเยอะมาอย่าเพิ่งไปลงทุนมันตอนนี้นะฮะ มันแพงไปแล้วนะครับเดี๋ยวอาจจะดอยเอาก็ได้อ่ะ5ปีย้อนหลังอ่ะ นะผลตอบแทนก็โอเคเนาะ เห็นไหม สมมุติเอาเลือกสักกองหนึ่งแล้วกันนะ ไม่ได้เชียร์เขานะฮะไม่ได้ให้ไปซื้อนะครับที่บอกว่าจะดูยังไงเห็นไหมเลือกชื่อกองเขาแล้วเข้ามาดูเห็นไหมเนี่ยมันก็เขียนอยู่เนี่ย ไปไหนวะ นี่ เห็นไหมเขาบอกเลย เห็นไหมถือ Apple อยู่ 12% เนี่ย12อยู่นี่ ถือ Microsoft อยู่นี่ใช่ไหม 10% เนี่ย ถือ Amazon รู้จัก Amazon ไหม นะฮะ 7% เนี่ย Alphabet รู้จักใช่ไหม Google อ่ะ 4% Tesla อ่ะนะถ้ารักอีลอน มัสก์มากก่อนเนี่ย 3% นะ นี่ลงทุนตรงนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยในกองทุนเนี่ยลงที่เนี่ย คำถามคือถ้าสมมติคุณลงกองนี้จริงๆนะลงกองทุนนี้จริงๆแล้วกองทุนนี้มันตก อ่ะผมก็ถามบอกว่าเงินของคุณน่ะถูกเอาไปลงทุนในพวกนี้ไง คำถามคือถ้าตกอ่ะคุณจะซื้อเพิ่มไหมอ่ะ หรือคุณจะกลัวขายออกคุณเชื่อว่าบริษัทพวกนี้มันไปต่อได้ไหม แค่นั้นเอง เห็นไหมฮะเหตุผลที่เราต้องไปดูให้มันสุด ใช่ไหม ไม่ใช่รู้แค่ว่าจำแต่ได้แต่ชื่อพอถามว่าข้างในมีอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นที่ว่าไปเนี่ยมันไม่ใช่ผมว่านะฮะความหมายของผมคือเฮ้ยเราสามารถเข้าไปดูได้เนี่ยผลตอบแทนระยะยาวดูอีกสักกองนึงก็ได้ เอากองอะไร นะฮะกองที่2นี่ก็ได้เนี่ยพอเข้าไปดูปุ๊บเนี่ย นะฮะชื่อกองนี้ใช่ไหมเข้าไปดูข้างล่างเขาก็บอกฮะ บางคนแม่งซื้อ 3-4 กองก็ถือเหมือนกันเห็นไหมล่ะก็ถือ Microsoft เห็นไหมเนี่ย ถือ Apple เห็นไหมฮะแต่สัดส่วนเปอร์เซ็นต์ไม่เท่ากันเห็นไหมนี่ถือ Microsoft 6% ถือ Apple 5% เห็นนะ ถือบริษัท Visa รู้จัก Visa ไหมล่ะ 3% เห็นไหม เห็นป่ะ Amazon เห็นป่ะ Texas Instruments อันนี้เพื่อเครื่องมือต่างๆอีก 3% คุณรู้แต่ชื่อกองอ่ะกองนี้กับกองเมื่อกี้ต่างกันยังไงเห็นไหมฮะเขาก็ถือคนละแบบกันเลยอ่ะแต่มันมีตัวซ้ำกันเห็นป่ะบางคนแม่งถือกองทุนไปเป็น10 กองเลยปรากฏแม่งซื้อซ้ำกันอยู่คุณก็ไม่ได้กระจายหรอกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้แค่เรื่องง่ายๆเห็นไหมฮะคุณไปให้สุดหน่อยศึกษาหน่อยฮะเข้าไปดูเนี่ยจริงๆในหนังสือชี้ชวนก็มีนะฮะ คุณไปติดต่อบริษัทหลักทรัพย์จากการกองทุนที่คุณจะไปซื้อกองทุนของเขาหนังสือชี้ชวนก็มีนี่ เห็นไหมพออย่างนี้ปุ๊บคุณจะตัดสินใจได้ไงเอามันตกทำยังไงครับโค้ช ผมต้องถามว่าเงินคุณไปอยู่ที่ไหนอยู่ที่กองนี้และกองนี้เงินมันเอาเงินคุณไปไหน มันจะบอกหมดเลยเห็นไหมเราก็บอกว่าไงเฮ้ยถ้ามันถือพวกนี้ มันคงไม่ล้มหรอกเว้ยเฮ้ยอ่ะกูอยู่กับมันแล้วกันไหนๆมันถูกแล้วกว่าจะเก็บเพิ่มก็ว่ากันไป โอเคไหมฮะ นะ ง่ายๆฮะคือ เนาะ แต่ถ้าเราบอกว่าเรารู้แค่ชื่อนะครับแล้วตอนนี้มันกำลังแย่อยู่ครับโค้ชทำยังไงดีนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ย ทีมงานผมนี่ก็มาช่วยกันตอบเห็นไหม นะครับ นะถ้าเรามีความรู้มากขึ้นไงเราจะตัดสินใจได้มากขึ้น ผมก็ชวนไงเพราะว่าผมไม่เชียร์ให้ไปถามคนอื่นว่ากองทุนนี้ดีหรือเปล่า กองนี้ยังถือได้หรือเปล่า คำถามแรกคือลงทำไมเนี่ยลงทุนทำไม เก็บไว้ยาวๆเพื่อเกษียณเอาเก็บไว้ยาวๆเพื่อเกษียณแล้วรู้ไหมไอ้ที่เราลงทุนเขาเอาไปลงอะไร ก็ชื่อกองทุนนี้ไม่เอาชื่อกองทุนเนี่ยเอานโยบายการลงทุนแล้วมันเอาไปมันสุดท้ายมันไปลงทุนมันไปสุดที่ไหน โอเคไหมฮะ รู้ซะหน่อยเถอะนะครับ